ทุกวันนี้หนิงพี่หนิงยังอยู่บ้านเดียวกับพี่จินไหมฮะถามตรงๆเลย
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
ยัง ขออนุญาตใช้คำว่ายังยังใช้สถานะสถามีภรรยาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมเนาะพี่หนิง
ปัญหา และอย่าง ปกติ
จริงๆหนิงยังใช้สถานะนั้นอยู่นะคะ แต่แต่อย่างที่หนิงบอกค่ะว่า เอ่อทุกครอบครัวแหละ อย่างที่หนิงก็ยังย้ำเหมือนเดิมธรรมชาติของทุกๆครอบครัวมันมันมีมันมีปัญหาอยู่แล้ว เวลามีปัญหาพี่ๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนิงเป็นผู้หญิงที่แบบ พร้อมพร้อมแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่อง หนิงเข้าใจการทำงานของพี่ๆทุกๆคนว่าพี่ๆก็ต้องทำงาน ให้เกียรติการทำงานของทุกๆคน แต่วันนี้หนิงอาจจะขอว่าหนิงขออนุญาตว่าหนิงให้เกียรติการทำงานของทุกคนหนิงขอตอบได้เท่าที่หนิงตอบนะคะ เพราะว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เซนซิทีฟพอสมควรค่ะหนิงหนิงจะตอบได้เท่าที่หนิงตอบนะคะ พี่ๆถามหนิงได้เลยค่ะ
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นพี่หนิงขออนุญาตถามเลยว่า
ยังมันมีข่าวว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดในวาเลนไทน์มันเป็นจริงตามที่ทุกคนเขาโพสต์กันไหม ว่าฝ่ายฝ่ายสามีเรา
ค่ะเอ่อ ครอบครัวทุกครอบครัวนะคะ เวลาที่ที่หนิงว่าธรรมชาติของของครอบครัว ทุกครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนที่ ไม่มีปัญหา หนิงก็ยอมรับว่าครอบครัวหนิงมีปัญหาอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะคะ แต่ว่าพอเวลาที่เรามีปัญหาแล้วเนี่ย พอมันใช้คำว่าครอบครัวเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่ตัวหนิงคนเดียว มันหมายถึง ครอบครัวทางฝั่งคุณจิน ครอบครัวทางหนิง แล้วมันก็ยังไปหมายถึงพวก พี่ๆเนี่ยทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆ คนที่รักเรา แล้วก็เป็นห่วงเรา ดังนั้นเวลาที่มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะต้องใช้สติในการแก้ปัญหา มันไม่จำเป็นต้องต้องรีบร้อนอะไร แล้วก็ ในจังหวะของหนิงตอนนี้เองก็อยู่ในช่วงเวลาของการแก้ปัญหาอยู่ค่ะอืม
แต่ว่าพี่พี่หนิงมีการมีการแบบได้ออกมาจากบ้านอย่างอย่างที่ข่าวมันออกไปหรือ
ปัญหามัน ปัญหาเออ
อ่ะ
เปล่าคะ
คือไอ้กรณีข่าวแรกใช่ไหมคะ คือเอาจริงๆนะบางทีเนี่ยหนิงทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีในวงการบันเทิงหนิงไม่เคย เดี๋ยวช้าหน่อยนะ
นะพี่หนิงพี่หนิงใจใจเย็นๆก่อน <laughs>
ได้ค่ะ
ไหวไหมเธอ
ไปไหวค่ะ เอ่อหนิงบอกว่าหนิงไม่เคยไม่เคยรู้สึกน้อยใจสื่อ แต่ถามว่ามีความรู้สึกอยู่ลึกๆไหมบางทีมีนะคะเพราะว่า พอเวลามีข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่เขียนคำว่า แฮชแท็ก นางร้าย แฮชแท็ก นางร้ายสายหน้าหน้าเหวี่ยง แฮชแท็ก นางร้ายสายมู แฮชแท็ก นางร้ายใจบุญ แฮชแท็ก ผู้จัดละคร ข่าวอ่ะมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่หนิงอาจจะต้องโดนลากเข้ามาเอี่ยวในวังวนของข่าวที่จริงบ้างไม่จริงบ้างเสมอๆหนิงให้ความร่วมมือในการตอบคำถามทุกๆครั้งหนิงไม่เคย ไม่มีครั้งไหนไม่ให้เกียรติทุกๆคน แต่บางข่าวมันก็ไม่ใช่หนิงและข่าวนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยวันนั้นจริงๆหนิงก็ตอบไปแล้วว่า ก่อนที่หนิงจะบินไปทำงานที่ต่างประเทศหนิงไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วก็เจอพี่ๆนักข่าวหนิงก็ตอบไปแล้วว่านางร้ายหน้าเหวี่ยงอ่ะวันนั้นอ่ะมันไม่ใช่หนิงแล้วมันก็ไม่ใช่หนิงจริง หนิงหนิงยังอยู่บ้านอยู่ค่ะแล้วหนิงก็เข้าใจว่าข่าวมันก็น่าจะจบตั้งแต่วันนั้นแล้วหนิงก็ไปต่างประเทศแล้วเรื่องราวมันก็ลากยาวมาจนถึงถึงตอนเนี้ยซึ่งหลายๆเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากจนจนหนิงเองหนิงก็ไม่ไม่ทันตั้งตัวค่ะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าหนิงเองจะเป็นคนผิดหรือหนิงจะเป็นคนถูกและยิ่งถ้าโดยเฉพาะอะไรก็แล้วแต่ถ้าหนิงทำไม่ดีไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนิงพร้อมที่จะยอมรับแก้ไขแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นในทุกๆเรื่องอยู่แล้วและยิ่งถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวเนี่ยหนิงก็จะต้อง พยายามแก้ไขให้ดีที่สุดมากกว่าเรื่องของหนิงเองส่วนตัวด้วยซ้ำถูกต้องป่ะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันก็อยู่ในช่วงของการของการต้องแก้ปัญหาถ้ามีอะไรที่มันที่มันชัดเจน พี่รู้อยู่แล้วหนิงปณิหนิงปณิตาไม่เคยไม่ไม่เคยไม่ไม่ไม่หนิงว่าหนิงเป็นคน
แนวโน้มเป็นยังไง
ชัดเจนมากๆคนหนึ่งเหมือนกันค่ะแล้วหนิงก็เชื่อว่าทุกคนก็รักหนิงแล้วก็ support หนิง
คือตอนนี้พี่หนิงพยายามทำทุกอย่างในการ
อย่างนั้นวันนี้กระบวนการมันไปถึงไหนแล้วอะครับผม
คืออย่างที่หนิงบอกค่ะว่า ทุกอย่างมันมันมันเร็วซะจนจริงๆแล้วเนี่ยหนิงเพิ่งกลับเดินทางกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็ ยังเร็วซะจนหนิงตั้งตัวไม่ทันหนิงกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหนิงก็มีเรื่องของเนี่ย เตรียมจัดงานเซวาวันนี้หนิงมีเตรียมต้องวางตัวละครเล่สลับร้ายเรื่องไอ้เล่สลับรักหรือเล่สลับร้ายเนี่ยเล่สลับรักเรื่องละครเรื่องใหม่ของหนิงแล้วหนิงก็ยังมีงานในบริษัทอีกเยอะแยะมากมายมันก็เลย มันทุกอย่างมันเร็วมากค่ะขอขอเวลาหนิงนิดนึง
แต่ทุกอย่างคือพี่หนิงคิดถึงคำว่าครอบครัวเป็นหลักใช่ไหมคะเพื่อแบบทำทุกอย่างให้มัน
จัดการ ลุง
คำว่าครอบครัวยังคงอยู่
ให้ออกมาดีที่สุด
คำว่าลูกใช่ไหม
ในในในฐานะ หนิงต้องใช้คำว่ามนุษย์แม่ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ สิ่งสำคัญที่สุดของคนเป็นแม่คือต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หนิงต้องทำ สิ่งนั้น หนิงก็แบบไอ้เนี่ยหนิงต้องวิงวอนแบบขอพี่ๆทุกคนจริงๆว่าข่าวบางข่าวเวลาที่มันเกิดขึ้นมาหนิงอ่ะเข้าใจการทำงานของคนและหนิงรู้ว่าหนิงมั่นใจว่าทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครเกลียดหนิง เพราะหนิงก็หนิงหนิงให้ความร่วมยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาหนิงให้ความร่วมมือที่ดีมากๆกับทุกๆคน เวลาใครขออะไรหนิงหนิง หนิงไม่เคยที่จะปฏิเสธทุกคนเลย ทุกคนใช่ป่ะคะ แต่ถ้าวันนี้หนิงอยากจะขอทุกๆคนสักสักเล็กน้อยว่าตอนนี้เวลาจะเขียนข่าวอะไรถึงถึงถึงเรื่องของหนิงอะ อาจจะรบกวนนิดนึงว่าเอ่อช่วยเมตตาหนิงนิดนึง เพราะว่าสื่อบางสื่อที่ที่เขียนออกมาเนี่ย ลูกหนิงอ่านหนังสือเป็นแล้วอะค่ะ แล้วก็ต่อจะให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ แต่ก็เริ่มอ่านภาษาไทยคล่องแล้ว ทุกๆเรื่องมันจะถูกจารึกเอาไว้บนโลกออนไลน์ที่ที่ที่มันลบไม่ได้ หนิงเชื่อแหละว่าทุกๆคนที่ ที่คอมเมนต์หรือว่าที่เขียนข่าว คงไม่มีใครมีเจตนาอยากที่จะทำร้ายความรู้สึกหนิงหรือความรู้สึก ของลูกหนิง แต่ว่าบางครั้งอ่ะ การสื่อสารหลายๆเรื่องอ่ะ มันอาจจะ สร้างแผลให้เด็กโดยที่โดยที่เราก็ไม่รู้หรือแม้กระทั่งวันนี้ที่หนิงพยายามมีสติในการที่ตอบเนี่ยคำพูดบางคำของหนิงหนิงก็อาจจะ สร้างแผลให้ลูกหนิงโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ฉะนั้นอันเนี้ยหนิงวิงวอนขอจริงๆไม่ว่าจะกับหนิงหรือกับครอบครัวอื่นๆที่มีปัญหาในเรื่องตรงนี้ไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอกค่ะ
พี่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะ
พี่หนิงค่ะขอ
พี่หนิงขออนุญาตนิดนึงกับกับทางพี่จินเองมีโอกาสได้พูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนกับปัญหานี้ที่เกิดขึ้นกับพี่หนิง
เอ่อก็มีมีได้พูดคุยกันค่ะในประมาณหนึ่งค่ะ
พี่หนิงครับกับกับบางข่าวมันลือไปถึงขั้นแบบว่าที่แบบผัวเวลาเมาก็จะขอเมียหย่าอะไรเงี้ยมันเลยเถิดไปขนาดนั้นแล้วฮะพี่หนิงมีอะไรจะอยากบอกไหมครับ
เราเหรอ
ก็อย่างที่หนิงบอกอะค่ะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมันอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาอยู่ ถ้าแก้ไขแล้วมัน solution ในการแก้ไขปัญหาของทุกครอบครัวก็เชื่อแหละมันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ไม่รู้แต่ สำหรับหนิง ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนิงจะตัดสินใจในอนาคต ต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับน้องนิลินซึ่งทุกคนก็เห็นความน่ารักของเขาเนอะว่าว่าว่าเขาเป็นเด็กที่
อืม
ที่น่ารักแล้วก็สตรอง มากๆคนหนึ่งเหมือนกันซึ่ง ยิ่งเขาสตรองเท่าไหร่เนี่ยอยากให้ทุกๆคนแคร์เขาเยอะๆอะค่ะแล้วแล้วเมตตาเขาเยอะๆ
ค่ะพี่พี่พี่หนิงค่ะขอขออนุญาตถามคือหลังจากนี้แสดงว่าเรา
พี่หนิง
ทุกการตัดสินใจคือมีมีพอยเป็นลูกเป็นสำคัญ
มีนิลินเป็นหลัก
หนิงเชื่อว่าเวลาทุกครอบครัวเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย การตัดสินใจที่สำคัญที่สุด คือลูกเป็นเรื่องสำคัญจริงๆค่ะ
พี่หนิงครับผู้ใหญ่รอบรอบตัวเราทั้งครอบทั้งสองครอบครัวช่วยกัน support กันขนาดไหนครับพี่หนิง
หนิงจบเท่านี้ได้ไหมคะ?